สวัสดีค่ะ ราคาบิตคอยน์ขยับขึ้นมาแค่ครึ่งเปอร์เซ็นต์นิด ๆ ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ดูเผิน ๆ ก็เหมือนเป็นวันที่น่าเบื่อ ๆ ในตลาดนะคะ แต่พอเราได้เจาะลึกลงไปในข้อมูลที่รวบรวมมา กลับพบว่าเบื้องหลังความนิ่ง ๆ แบบนี้เนี่ย มันคือสมรภูมิขนาดย่อม ๆ เลยค่ะ
อืม ใช่เลยครับ
เป็นการชักเย่อกันระหว่างผู้เล่น 3 กลุ่มที่คิดไม่เหมือนกันเลย วันนี้เราเลยจะมาผ่าดูแรงขับเคลื่อน 3 อย่างนี้กันค่ะ ทั้งกลไกตลาดออปชันส์ที่เหมือนแรงโน้มถ่วงระยะสั้น พฤติกรรมของนักลงทุนระยะยาว แล้วก็สัญญาณเทคนิคที่กำลังส่งเสียงขัดแย้งกันเอง เป้าหมายก็คือเพื่อฉายภาพให้เห็นว่า ในสนามรบที่ดูเงียบๆแบบนี้ ใครกำลังได้เปรียบ แล้วเราควรจับตามองอะไรเป็นพิเศษค่ะ
เป็นการเปิดประเด็นที่เห็นภาพมาก ๆ เลยครับคำว่าสมรภูมิขนาดย่อมนี้ใช่เลย เพราะการขยับขึ้นเล็กน้อยแบบนี้ มันไม่ใช่สัญญาณของความแข็งแกร่งเลยนะครับ แต่มันคือผลลัพธ์ของภาวะสมดุลที่มันเปราะบางมาก ๆ ระหว่างแรงซื้อกับแรงขายที่มาจากคนละมุมมองกันโดยสิ้นเชิงเลย การที่เราจะมาแยกส่วนวิเคราะห์ผู้เล่นแต่ละกลุ่มในวันนี้ จะทำให้เราเข้าใจตัวละครหลักของตลาดในตอนนี้ และก็อาจจะคาดเดาทิศทางต่อไปได้ดีขึ้นครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ผู้เล่นกลุ่มแรกเลยที่สร้างแรงกระเพื่อมในระยะสั้นได้รุนแรงที่สุด นั่นก็คือตลาดออปชันค่ะ ข้อมูลบอกว่ากำลังจะมีการหมดอายุของสัญญา Bitcoin Options มูลค่ามหาศาลเลยนะคะ 1.85 พันล้านดอลลาร์
ใช่ครับ แล้วศูนย์กลางของเรื่องนี้เนี่ยมันไปกองอยู่ที่ตัวเลขเดียวเลยคือ 88,000 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเรียกกันว่า max pain price
Max Pain Price ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆ มันก็เหมือนมีหลุมดำเล็กๆ ที่คอยดูดราคาให้เข้าไปอยู่ใกล้ๆ จุดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นคำเปรียบเทียบที่ดีเลย มันคือจุดที่ถ้าหากสัญญาหมดอายุที่ราคานี้พอดีเนี่ย จะทำให้ผู้เล่นส่วนใหญ่ในตลาด Options เจ็บตัวน้อยที่สุด หรือพูดอีกอย่างก็คือทำกำไรได้น้อยที่สุด ทั้งฝั่งที่ซื้อ call ที่มองว่าราคาจะขึ้น และก็ฝั่งที่ซื้อ put ที่มองว่าราคาจะลง
อ๋อ
กลไกเบื้องหลังมันซับซ้อนนิดหน่อยครับ แต่หลักๆ คือ Market Maker หรือผู้ดูแลสภาพคล่องในตลาดเนี่ย เขาจะพยายามบริหารความเสี่ยงของตัวเอง ด้วยการซื้อหรือขายบิตคอยน์ในตลาดจริง เพื่อต้อนราคาให้ไปอยู่ใกล้ๆจุด Max Pain นี้ เพราะมันคือจุดที่เขาจะจ่ายเงินให้นักลงทุนน้อยที่สุดเมื่อสัญญาหมดอายุ มันก็เลยเป็นแรงดึงดูดที่ส่งพลังมากๆ ในช่วงสั้นๆ ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันไม่ใช่แรงซื้อขายตามธรรมชาติ แต่เป็นกลไกเพื่อบริหารความเสี่ยงของผู้เล่นรายใหญ่ที่ส่งผลมาถึงราคาตลาดจริง แต่ที่น่าสนใจคือ ข้อมูลในตลาดออปชันส์เองก็ดูจะมีความขัดแย้งกันอยู่เหมือนกันนะคะ
ถูกต้องครับ ตรงนี้แหละครับที่ทำให้เรื่องมันซับซ้อนกันไปอีกขั้น อย่างแรกเลย เราเห็นอัตราส่วน Put Call อยู่ที่ 0.48 ซึ่งต่ำกว่า 1 มาก ๆ ตัวเลขนี้บอกเราว่าปริมาณการซื้อ Call Options หรือที่ทายว่าราคาจะขึ้น มีมากกว่าการซื้อ Put Options เกือบ 2 เท่า
โอ้โห
ซึ่งมันสะท้อนว่าภาพรวมความเชื่อมั่นของนักเทรด Options เนี่ยเอนไปในฝั่งกระทิง หรือมองว่าราคาจะขึ้นมากกว่า แต่
แต่
ในขณะเดียวกัน ปริมาณ Open Interest หรือจำนวนสัญญาที่ยังเปิดค้างอยู่กลับลดลง 0.67%นี่คือสัญญาณที่สวนทางกันเลยครับ มันหมายความว่าถึงแม้คนจะมองขึ้นเยอะ แต่ก็มีนักเทรดอีกจำนวนไม่น้อย ที่เลือกจะไม่เล่นในรอบนี้ แล้วก็ปิดสถานะของตัวเองออกไปก่อนเพื่อลดความเสี่ยง
เท่ากับว่ามีทั้งความเชื่อมั่นและความไม่แน่ใจเกิดขึ้นพร้อม ๆ กันในตลาดเดียวกันเลยนะคะ แปลกดี แล้วพอแรงดึงดูดจาก Max Pain นี้หายไปหลังสัญญาหมดอายุ เราจะคาดหวังอะไรได้บ้างคะ ราคาจะดีดตัวแรงๆเลยไหม หรือจะแค่ลอยไปมาเฉยๆ
นั่นคือคำถามสำคัญเลยครับ เมื่อกลไกที่ตรึงราคาไว้หายไป ตลาดก็จะกลับมาเคลื่อนไหวตามแรงซื้อขายที่แท้จริงอีกครั้ง ซึ่งมันมีจุดชี้วัดทางเทคนิคที่น่าสนใจอยู่จุดหนึ่ง ที่นักวิเคราะห์จับตากันอยู่ นั่นคือแนวต้านที่ระดับฟิโบนัชชี 50%ซึ่งอยู่ที่ราคาประมาณ 89,518 ดอลลาร์
89,518
ครับ ตัวเลขนี้เป็นเหมือนปราการด่านสำคัญ ถ้าหากหลัง Options หมดอายุแล้ว Bitcoin สามารถรวบรวมแรงซื้อจนพุ่งทะลุ แล้วก็ยืนเหนือระดับนี้ได้อย่างมั่นคง มันจะเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าแรงซื้อที่แท้จริงได้กลับเข้ามาสู่ตลาดแล้วครับ
โอเคค่ะ เท่ากับว่าตลาด Options กำลังสร้างหมอกควันบางๆ บังตาเราอยู่ชั่วคราว ซึ่งเราต้องรอให้หมอกจางลงก่อนถึงจะเห็นทิศทางที่แท้จริง งั้นเราลองมองทะลุหมอกนี้ ไปดูผู้เล่นอีกกลุ่มที่น่าจะมองเกมยาวกว่านั้นกันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือกลุ่มนักลงทุนระยะยาว หรือ long term holders ซึ่งดูเหมือนว่าพวกเขากำลังเคลื่อนไหวอย่างเงียบๆ แต่มีความหมายมากเลยค่ะ
ใช่เลยครับ ถ้ากลุ่มแรกคือคนที่เล่นหมากรุกเร็ว กลุ่มนี้คือคนที่เล่นหมากรุกข้ามปี ข้อมูลจาก CryptoQuant ที่เราได้มาน่าสนใจมากครับ เพราะในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา กลุ่มผู้ถือครองระยะยาวได้กลับมาซื้อสุทธิเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนตุลาคมเลย
เดี๋ยวค่ะ ขอขัดจังหวะนิดนึงค่ะ ตัวเลขที่ว่านี่มันเยอะแค่ไหนคะ
ตัวเลขสุทธิอยู่ที่ 10,700 BTC ครับ
10,700 BTC ที่ระดับราคาปัจจุบัน นี่คือเงินเกือบพันล้านดอลลาร์เลยนะคะ
ครับผม นี่ไม่ใช่การซื้อเล่น ๆ ของรายย่อยแล้ว แต่มันคือการส่งสัญญาณที่ดังมากว่ามีกลุ่มทุนขนาดใหญ่ที่เชื่อมั่นในระดับราคานี้จริง ๆ และมองว่ามันเป็นจุดที่น่าเข้าสะสม
ถูกต้องค่ะ นี่คือการเดิมพันด้วยเงินมหาศาลว่าภาพระยะยาวนั้น แข็งแกร่งกว่าเสียงรบกวนในแต่ละวัน พฤติกรรมของนักลงทุนกลุ่มนี้ สะท้อนความเชื่อมั่นในปัจจัยพื้นฐานได้ดีมาก พวกเขามองว่าการปรับฐานหรือช่วงที่ตลาดซบเซาคือช่วงเวลาแห่งโอกาส ไม่ใช่ภาวะที่น่าตื่นตระหนก และพฤติกรรมนี้ยังได้รับการยืนยันจากข้อมูลอีกชิ้นหนึ่งด้วยค่ะ
นั่นคือปริมาณการถอนสุทธิจาก Exchange ต่างๆ ที่ลดลงถึง 43%ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา การที่เหรียญถูกถอนออกจาก Exchange ไปเก็บใน Cold Wallet มากขึ้น มันแปลตรงตัวเลยครับว่าเหรียญเหล่านั้นไม่ได้มีไว้เพื่อขายในเร็วๆนี้ ซึ่งมันช่วยลดแรงกดดันในการขายระยะสั้นลงไปได้เยอะเลย
แต่ก็อดคิดแบบขวางๆไม่ได้นะคะว่า เอ๊ะนักลงทุนกลุ่มนี้เขาอาจจะฉลาดพอที่จะรู้ว่าตลาดกำลังมองหาสัญญาณการสะสมอยู่ พวกเขาอาจจะกำลังสร้างภาพ เพื่อดึงให้นักลงทุนรายย่อยรู้สึกมั่นใจ แล้วเข้ามาซื้อตาม เพื่อที่พวกเขาจะได้ขายทำกำไรในอนาคตอันใกล้ มันมีทางเป็นไปได้ไหมคะ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมและเป็นการคิดที่รอบคอบมากครับ ซึ่งโชคดีที่เรามีเครื่องมือที่พอจะใช้ตรวจสอบเจตนาของพวกเขาได้เหมือนกัน มันคือตัวชี้วัดที่เรียกว่า SOPR หรือ Spent Output Profit Ratio สำหรับผู้ถือระยะยาวโดยเฉพาะ
SOPR.
ครับ ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆ SOPR ก็เหมือนเครื่องจับเท็จสำหรับนักลงทุนกลุ่มนี้เลยครับ มันจะบอกเราว่าเหรียญที่ถูกเคลื่อนย้ายโดยคนกลุ่มนี้ ณ เวลานั้นๆ ถูกขายออกไปในสถานะที่กำไรหรือขาดทุน
อ๋อ คือถ้าค่ามันสูงกว่าหนึ่งก็แปลว่าพวกเขากำลังเทขายทำกำไรกันอยู่ใช่ไหมคะ
แม่นยำครับ และจากข้อมูลล่าสุด ค่า SOPR ของผู้ถือระยะยาวในรอบ 30 วัน ยังคงอยู่ที่ระดับ 1.0 ไม่ได้ขยับไปไหนเลยครับ
หนึ่งพอดีเป๊ะเลยเหรอคะ
1 พอดีเป๊ะครับ การที่ค่ามันอยู่ที่ 1.0 หมายความว่า โดยเฉลี่ยแล้ว เหรียญที่ถูกเคลื่อนย้ายนั้น มีราคาเท่าทุนพอดี หรือพูดอีกอย่างคือ ยังไม่มีการเทขายทำกำไรออกมาอย่างมีนัยสำคัญเลยแม้แต่น้อย พวกเขายังคงถืออย่างมีวินัยมาก นี่คือหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจนว่า การกลับมาซื้อครั้งนี้ เป็นการสะสมด้วยมุมมองระยะยาวจริง ๆ
ชัดเจนเลยค่ะ เครื่องจับเท็จบอกว่าเขาพูดจริงทำจริง เท่ากับว่าตอนนี้เรามีผู้เล่น 2 กลุ่มที่อยู่คนละขั้วเลย กลุ่มแรกคือ Trader Options ที่เล่นเกมระยะสั้น ตามกลไกตลาดรายสัปดาห์ กับอีกกลุ่มคือผู้ศรัทธาระยะยาวที่กำลังเล่นเกมยาวเป็นปี
ครับผม
แล้วการกระทำของทั้งสองกลุ่มตอนนี้กำลังหักล้างกันจนเกิดเป็นภาวะสมดุลที่เราเห็น ทีนี้มาถึงผู้เล่นกลุ่มที่ 3 ค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดก็ได้ นั่นคือนักวิเคราะห์ทางเทคนิค หรือคนที่ตัดสินใจจากกราฟราคาและ indicator ต่างๆ กลุ่มนี้กำลังเห็นอะไรอยู่คะ
กลุ่มนี้กำลังเห็นภาพที่น่าตื่นเต้นแต่ก็ชวนสับสนในเวลาเดียวกันครับ ถ้ามองในแง่ดี ราคาบิตคอยน์สามารถกลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 7 วันได้ แล้วก็ยังยืนเหนือจุด pivot ซึ่งเป็นเหมือนจุดสมดุลระยะสั้นได้อีกครั้ง นี่เป็นสัญญาณบวกเล็กๆ แต่จุดที่ทำให้หลายคนเริ่มมองในแง่ดีจริง ๆ คือ MACD Histogram ครับ ที่เพิ่งพลิกกลับมาเป็นบวกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่วันที่ 20 ธันวาคมเลย
MACD Histogram สำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยมันคืออะไร แล้วทำไมการที่มันกลับมาเป็นบวกถึงเป็นเรื่องดีคะ
ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆ MACD ก็เหมือนมาตรวัดโมเมนตัมของรถยนต์ครับ
อ๋อค่ะ
ช่วงที่มันเป็นลบก็เหมือนกับรถที่กำลังชะลอความเร็วลงเรื่อยๆ หรืออาจจะถอยหลังอยู่ด้วยซ้ำ การที่มันเพิ่งพลิกกลับมาเป็นบวก ก็เหมือนกับคนขับเริ่มกลับมาเหยียบคันเร่งอีกครั้ง มันบอกเราว่าแรงส่งฝั่งซื้อเริ่มกลับมาแล้ว โมเมนตัมกำลังจะเปลี่ยนจากขาลงเป็นขาขึ้นในระยะสั้น นี่คือสัญญาณที่นักเทรดทางเทคนิครอคอยกันอยู่ครับ
ฟังดูดีเลยนะคะ เหมือนรถกำลังจะออกตัวแล้ว แต่เมื่อกี้คุณบอกว่ามันก็มีภาพที่ชวนสับสนอยู่ด้วย มันคืออะไรเหรอคะ
ครับ ในขณะที่มาตรวัดโมเมนตัมบอกว่ารถกำลังจะไปข้างหน้า แต่ถ้าเราดูindicator อีกตัวที่สำคัญไม่แพ้กัน อย่าง RSI หรือ Relative Strength Index มันกลับเล่าเรื่องที่ต่างออกไป ถ้า MACD คือคันเร่ง RSI ก็เหมือนมาตรวัดอุณหภูมิของตลาดเลยครับ
อุณหภูมิตลาด
ใช่ครับ มันจะบอกว่าตลาดกำลังร้อนแรงเกินไป หรือเย็นชืดเกินไปหรือไม่ ตอนนี้ค่า RSI อยู่ที่ 49.52 ซึ่งแทบจะอยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะเลยครับ
คือระดับ 50
ครับ นี่คือภาวะเป็นกลางหรืออุณหภูมิห้อง มันบอกว่าตลาดยังไม่ได้ร้อนแรงหรือเย็นชืด แต่กำลังอยู่ในภาวะลังเลอย่างหนัก ยังไม่ได้ตัดสินใจเลือกทิศทางที่ชัดเจน
โอ้โห น่าสนใจมากค่ะ เท่ากับว่าสัญญาณทางเทคนิคเองก็ขัดแย้งกันเอง คือเครื่องยนต์หรือ MACD เริ่มเร่งเครื่องแล้ว แต่บรรยากาศโดยรวมในรถหรือ RSI ยังนิ่ง ๆ เหมือนไม่แน่ใจว่าจะไปทางไหน
ถูกต้องครับ แล้วแถมยังมีกำแพงขนาดใหญ่รออยู่ข้างหน้าด้วย นั่นก็คือแนวต้านของเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 30 วัน ที่ราคาประมาณ 88,926 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นแนวที่แข็งแกร่งกว่าเส้น 7 วันมากในทางเทคนิค
อืม
ดังนั้นภาพสำหรับนักเทรดกลุ่มนี้จึงเป็นภาพที่ยากมากครับ คือเห็นสัญญาณให้เข้าซื้อจากโมเมนตัม แต่ก็เห็นความลังเลของตลาดโดยรวม และเห็นแนวต้านใหญ่รออยู่ข้างหน้า เป็นสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเลยทีเดียว
เข้าใจภาพทั้งหมดแล้วค่ะ พอมาวิเคราะห์แบบนี้แล้ว การที่ราคาขยับแค่นิดเดียวมันสมเหตุสมผลมาก เพราะมันคือผลลัพธ์ของการชักเย่อ3ทางจริง ๆ ทางหนึ่งคือตลาดออปชันส์ที่ดึงราคาไว้ที่ 88,000 ดอลลาร์ อีกทางคือนักลงทุนระยะยาวที่พยายามดึงราคาขึ้นด้วยการเข้าซื้ออย่างเงียบๆ และทางสุดท้ายคือนักเทรดทางเทคนิคที่ลังเลเพราะสัญญาณมันตีกันเอง
เป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ และถ้าเรามองให้กว้างขึ้นอีกนิด เราจะเห็นว่ามันคือการต่อสู้ระหว่างปัจจัยภายนอกกับปัจจัยภายในด้วย สัญญาณภายในอย่างข้อมูล on-chain ที่แสดงการสะสมของนักลงทุนระยะยาว หรือสัญญาณเทคนิคอย่าง MACD ที่เริ่มฟื้นตัว มันดูเป็นบวกอย่างระมัดระวัง แต่ในขณะเดียวกัน ปัจจัยภายนอกที่อยู่นอกกราฟไม่ว่าจะเป็นความกังวลเรื่องที่เฟดอาจจะเลื่อนการลดดอกเบี้ย หรือข้อมูลการไหลออกของเม็ดเงินจากกองทุน ETF ในช่วงที่ผ่านมา มันยังคงเป็นแรงกดดันที่มองไม่เห็น ซึ่งคอยจำกัดการปรับตัวขึ้นของราคาอยู่ครับ
ดังนั้นคำถามสำคัญที่แหล่งข้อมูลของเราตั้งทิ้งไว้ก็คือ หลังจากที่หมอกควันของตลาดออปชั่นจางลงไปแล้วบิตคอยน์จะสามารถรวบรวมแรงซื้อจากนักลงทุนระยะยาว และนักเทรดทางเทคนิค เพื่อยืนเหนือ 88,000 ดอลลาร์ได้อย่างมั่นคงหรือไม่ หรือว่าสภาพคล่องที่เบาบางในช่วงวันหยุดยาว ประกอบกับแรงกดดันจากภายนอก จะทำให้ราคากลับอ่อนตัวลงไปทดสอบแนวรับสำคัญที่ 85,000 ดอลลาร์อีกครั้งหนึ่ง
นั่นคือคำถามหลักพันล้านดอลลาร์ในตอนนี้เลยครับ การวิเคราะห์ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นตัวละครหลัก 3 ประเภทในสนามรบนี้ชัดเจน 1. คือนักเทรด Options ที่เล่นตามกลไกและเกมระยะสั้น 2. คือนักลงทุนระยะยาวที่เดิมพันกับปัจจัยพื้นฐาน และ 3. คือนักวิเคราะห์ทางเทคนิคที่พยายามอ่านโมเมนตัมและจิตวิทยาของตลาด
และมันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ติดตามตลาดอย่างเราๆนะคะ
ใช่ครับ บทวิเคราะห์นี้ทำให้เกิดคำถามที่ใหญ่กว่านั้นสำหรับผู้ที่ติดตามตลาด ในสภาวะที่ซับซ้อนและมีแรงผลักดันหลายด้านที่ขัดแย้งกันเช่นนี้ พฤติกรรมของนักลงทุนกลุ่มใดกันแน่ ที่จะกลายเป็นตัวชี้นำทิศทางตลาดที่แท้จริงในท้ายที่สุด จะเป็นกลไกตลาดระยะสั้นที่ทรงพลังแต่เกิดขึ้นชั่วคราว หรือจะเป็นการสะสมอย่างเงียบงัน แต่หนักแน่นจากผู้ที่เชื่อมั่นในระยะยาว หรือจะเป็นจิตวิทยามวลชนที่สะท้อนผ่านกราฟทางเทคนิค การจับตาดูว่าสัญญาณจากผู้เล่นกลุ่มใดจะแข็งแกร่งและเอาชนะสัญญาณจากกลุ่มอื่นได้ อาจจะบอกอะไรเราได้มากกว่าการมองแค่ราคาที่เคลื่อนไหวในแต่ละวันเสียอีกครับ